กราบสวัสดีสวีดานะครับ ลงคลิปอยู่ แต่เสียงเขาไม่บอกด้วย คนดูมันยังมีกระชังแม่งอะ วันนี้มาลง add-on ไดโนเสาร์ แต่เราจับไดโนเสาร์ไม่ได้นะ ลืมบอก พอดีเมื่อกี้ไม่รู้ กูเกิดเก่ง หมู่บ้าน นี่นะครับไข่ไดโนเสาร์ ขอเตรียมกล่องแป๊บนึง ใกล้หมู่บ้านได้ไงอ่ะ นี่ไงมันมีเยอะ ตัวแรกก็เป็นอะไร ตัวที่สอง
เออ พัดเดี๋ยวจะตีให้นะ กระจายหมดเลยเห็นไหม กระจายแล้วใครจะเก็บหมดไหวแล้วเดี๋ยวเหอะ
หางแกยาวจังวะ พี่ขี่โลมาได้ เป็นไดโนเสาร์วะพี่ไม่รู้มันจะเรียกว่าโลมาได้หรือเปล่า มันคือไดโนเสาร์ เนี่ยมันคือไอ้เนี่ย มันคือไอ้เนี่ย
เหมือนไดโนเสาร์น้ำเลย
ก็อยู่ในน้ำ มี กระดูกไดโนเสาร์ด้วย เฮ้ย อุ้ยตัวใหญ่
พี่เล่นเกมสองคนกันไหม
ผมไม่พี่ไม่
มันหมู่บ้าน นี่มันหมู่บ้าน ABC นี่
เอ้าเอ้ยโกเลมมันสู้กับไดโนเสาร์นี่ว่ะ
ไหนอะ
เออไดโนเสาร์นี่โกเลมโกเลมมันก็ ใจร้ายเกิน
เจอนิดอะไรเจออะไรนิดหน่อยไม่ได้เลย ตบ
มันเจอไดโนเสาร์ไม่ได้
เจอแบบ พวกคนตีไม่ได้เลยทุบมั่งเลยเนาะ
พี่มีมัดมังกรด้วยแต่พี่ไม่เล่นมันจับมังกรได้แค่น้ำ มันชนะนี่หว่า ใครอยู่นี่เต็มเลยย่า ไอ้สไปโน่หวัดดี โอ้ยเจ็บ มันตีหมู เฮ้ย ทำไมตัวแกนิดเดียว เจอเสาลุมฆ่าแล้ว หมู่บ้านไดโนเสาร์ แดกมากด้วย เย็ด เพราะว่าเรื่องอะไรแล้วฝากเก็บด้วยนะ เออ
เออ
กูจะใจมันเลย
ก็เดี๋ยวนะ ตัวอย่างสูง
โหต้องเก็บใส่ถุงใส่ถุงแล้วก็ใส่ในตู้ไว้
หมู่บ้านใหญ่นี่หว่า
พี่เมื่อวันก่อนนั้นนั่นแหละไอเนี่ยอยู่คนเดียวแล้วพี่ไปไอเนี่ยโรงเรียนใช่ไหม เออหนูเดินเหยียบของเล่นนี่ไง
เจ้าของเล่นนะ
ไอ้นั่นน่ะ
เยอะไหม
ก็ไม่เห็นชิ้นมาโคตรเล็กเลย
เยอะตรงไหน
เหยียบตรงนู้นอะตรงหน้าประตูอะ พ่อเรียก หนูจะออกไปกินน้ำไอ้นี่ แทงตีนแทงเท้าเลย
แทงที่ พี่สร้างหมู่บ้านป่า
กระโดดเก่งเก่งเก่งเลย
นี่ไงมีแซลมอนด้วย เอาปิดตัว เออ นี่ตัวใหญ่ๆ จะลองใช้ พี่จะลองขี่มันดู
เล่นเกมสองคนกันที่ไหนอ่ะ
พี่ไอขี่ปลาตัวนี้ให้ได้ นะ
อะไรอ่ะ
ให้กูขี่ปลาเดี๋ยวนี้มึงโดนมึงไม่เดินดิ เอาตัวลงไป เอาตัวลงไป เอานี่ไปกิน ทำไมตูให้เองไม่ได้ จะฆ่ามันฆ่าไม่ได้ โลมายังเยอะเลย เอ้ยไม่ใช่โลมาผิด คลิปนี้สวัสดีครับ
อยากเล่นเกมสองคนวะ